สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับ ทีมงานนะครับ CBC Will Group นะครับ กับโคมัสุนะครับที่ผมถ่ายอยู่ที่ กองขยะนะครับของอบต.นะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้งานใหม่นะครับของอบต.เหมือนกันนะครับเป็นสร้างถนนนะครับเข้าในทุ่งนานะครับ งานมีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้งาน หายากหน่อยนะครับมีไว้ ก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะครับถ้ามีนะครับ นี่ก็เป็นโคมัสุนะครับ PC 200ครับรุ่น 7 นะครับ ชั่วโมงของการทำงานก็ 12,500 กว่าเลยครับ ผมดูนะครับ แต่รถก็ยังใหม่อยู่ครับ สียังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า บ้านท้ายนะครับ เสร็จสีไปไหนครับ ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ทำทางอยู่นะครับจาก ฝั่งนู้นนะครับ ข้างหน้าสุดนะครับประมาณ จากตรงนี้ก็1 โลได้นะครับ1 กิโลก็ได้นะครับถึงที่แมคโครอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่กิโลครับผมยังไม่ถามครับ เอาครับโซ่หลุดนะครับอ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวมีไฮไลท์ครับ นะครับตอนนี้ครับโซ่ก็ขาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากใช้งานนานไปครับประมาณเดือนกว่าๆครับใช้สภาพนี้นะครับ ไอ้นี่ล้อนำนะครับดันออกมาเลยนะครับโอ้โห นี่เป็นได้นะครับ เดี๋ยวกำลัง เอาที่ตัดมานะครับเดี๋ยวจะทำเองทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ ทำเองนะครับ ฝั่งนู้นก็ เหมือนกันนะครับพอๆกันเลยครับแต่ว่าเป็นฝั่งนี้ครับที่ ขาดซะก่อนนะครับ ดูนะครับ ล้อนำก็โอ้ ดูครับล้อนำครับ พอๆกันนะครับ แต่เรียยังดีอยู่นะครับ ไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการซ่อมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปใหม่ต่อจากนี้ครับให้ชมครับ ก็จะลอกนะครับพื้นนานะครับ นู้ครับฝั่งนู้ครับหัวมุมเลยนะครับ ที่ต้นมะพร้าวนะครับนั่นครับจุดเริ่มต้นนะครับของงานนี้ครับ
Baru tanah. Oh. Ni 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 yang ni hati yang
Kita 10. Ngering je tu. Sekarang ni. Dah dah ha.
นี่ก็เริ่ม ผ่าอีกครั้งหนึ่งครับตีแล้วนะครับไม่ออกครับเมื่อกี้นะครับผ่าอีกรอบนึงครับ
Tong belah ni.
ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะขาดแล้วนะครับ ก็กำลังเริ่มตัดข้อต่อครับจะต่อก็เอาออกตอนเก่าครับอันหนึ่ง
Mana? Nak mana? Ni. Oh, macam best tu. Tak ada tak masuk.
หลุดแล้วนะครับเฮ้ย
Malu. Oh, nak gue. Ya. Sikit sikit lah, wah, sikit sikit.
Payah lagi, bang, yo nak satu mudah dah bah.
Ayo. Sikit.
Yang dekat bawah.
Koko jadi kah? Nak pergi sikit tu. We telu pala gas. Lu ke? Ada. Telu pala belah tu.
Ha tu.
Tak angkat selang.
Dia dak mangung ah.
Oh, tak apa.
Punah. โอเค โอ้ พุ่งหมุนจรวดเลยครับออกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันครับจากข้างล่างนี้ครับ นะครับวันนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย 5:30ครับกลัวครับแล้วก็ต้องกลับไปเอาที่อู่อีกนะครับกลัวกลับไปก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับจะดูครับจะถอด ของที่อู่ออกมาใส่ตรงนี้ครับ งั้นก็คิดกับ น้องว่าครับแล้วก็จะทำตอนเช้านะครับพรุ่งนี้นะครับ มาต่อกันนะครับพรุ่งนี้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็นายกครับ อบต.ครับมะนังยงนะครับมาดูด้วยตนเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมบอกว่าประมาณ1 กิโลไม่ใช่ครับ150 เมตรเองนะครับ จาก ตรงนั้นนะครับนิดนึงนะครับที่เห็นอยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ครับ มาดูพรุ่งนี้กันต่อนะครับ